ม สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูมิ้นและก็คุณครู
คุณครูออฟค่ะ
วันนี้ครูมิ้นและครูออฟจะมาพานักเรียนไปชมทุ่งนาข้าวของเรานั่นเอง คุณครูมิ้นกับคุณครูออฟใช้เวลาในการปลูกไว้ตั้ง สี่เดือนแน่ แต่ก่อนที่เราจะไปชมทุ่งนาของคุณครูนะคะวันนี้จะให้คุณครูออฟคนสวยพานักเรียนไปท่องคำคล้องจองในหนังสือบูรณาการกันก่อนเลยพร้อมยังคะครูออฟ
พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขอมอบไมค์ให้คุณครูออฟก่อน
เด็กๆเตรียมตัวท่องตามเลยนะคะ หรือว่าดูคุณครูก่อนก็ได้นะคะ อ้าวมาแล้วนะคะอ้าวเตรียมพร้อมเลยนะคะหนึ่งสองสามท้องทุ่งเขียวใส เขียวสดใสยามฝนพรำ เย็นฉ่ำทุกเช้าค่ำ เมื่อย่ำเข้าฤดูทำนา เมื่อเช้าทุ่งนาพร้อม ต้นกล้าร้องท้องทุ่งนา ไถคลาดทุ่งนาแล้ว ชาวนาแซวดำนาเอ้ยเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ
เก่งมากๆเลยค่ะ มีใครท่องยังไม่ได้ไหมคะ
แล้วก็จะ
เราได้ท่องคำคล้องจองไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูการเจริญเติบโตของต้นกล้ากันดีกว่า นักเรียนเห็นไหมคะ มีกี่กี่ระยะคะ มีทั้งหมดกี่ระยะคะ เสียงดังๆมีอยู่ทั้งหมดหกระยะนั่นเอง เรามาดูระยะที่หนึ่งนะคะ กว่าจะเป็นต้นกล้าออกมา มันจะต้องเป็นอะไรก่อนนักเรียน เป็นเมล็ดนั่นเองค่ะ เมื่อเราหว่านเมล็ดไปแล้วก็จะมีการงอกของต้นกล้าขึ้นมานั่นเอง จากนั้น เมื่อมีการเจริญเติบโตมาเรื่อยๆ ถึงระยะที่เท่าไหร่คะ ถึงระยะที่ห้าต้นข้าวก็จะเกิดการ เกิดการอะไรคะครูอ๊อฟ
เกิดการตั้งท้องนั่นเอ
ตั้งท้องนั่นเอง
ง
หรือเขาเรียกว่าข้าวมัน เกิดการตั้งท้อง จากนั้นก็จะเกิดการงอกของรวงข้าวขึ้นมานั่นเองค่ะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ต้นข้าวของเราก็จะกลายเป็น รวงสี เขียวอุ้ยไม่ใช่สิรวงสี เหลืองอร่ามนั่นเองค่ะ เมื่อมีเมล็ดข้าวเต็มสมบูรณ์แล้ว เราก็จะทำการ
เก็บเกี่ยวนั่นเอ
เก็บเกี่ยวโดยการเกี่ยวข้าว
ง เก็บเกี่ยวยังไงคะคุณมิ้น
ปัจจุบันนะคะก็จะมีรถเกี่ยวข้าวเข้ามาช่วยในการเก็บเกี่ยว
ใช่
แต่ส่วนมากเขาก็ยังนิยมใช้เกี่ยวในการ
เกี่ยวออกนั่นเอง
กอกนักเรียนเคยเห็นเกี่ยวไหมคะมันจะเป็นแบบนี้นักเรียน
ตะขอ
เหมือนตะขอเลยแล้วชาวนาก็จะใช้มือในการเกี่ยวข้าววันนี้คุณมิ้นไม่ได้เอามาให้ดู เป็นไงบ้างคะนักเรียนรู้จักการเจริญเติบโตของต้นข้าวแล้วทีนี้เรามาดูผลผลิตของข้าวกันดีกว่า ไหนครูออฟโชว์ผลผลิตหน่อยค่ะ รู้สึกว่าครูออฟจะม่วนๆนะ อ่ะนักเรียนนี่คือเมล็ดข้าวที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราใช้มือกินเห็นไหมนักเรียนเคยเห็นไหมคะ โอเค ใครเคยกินข้าวบ้าง ถ้านักเรียนไม่กินข้าวถ้านักเรียนไม่กินข้าวจะเป็นยังไงคะครูออฟ
ก็จะไม่เจริญเติบโตค่ะแล้วก็ขาดสารอาหาร
ไม่เจริญเติบโต ขาดสารอาหารแล้วก็จะทำให้ปวดท้องได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูมิ้นกับครูออฟต้องขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะรู้สึกว่าตั้งแต่เช้ามาเริ่มหิวแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะเด็กๆบ๊ายบาย